สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของ SPLIT FUNCTION SPLIT FUNCTION เป็นฟังก์ชันที่ทำให้เราสามารถแบ่งโซนของคีย์บอร์ดเป็น 2 ฝั่ง โดยใช้เสียงที่ต่างกันได้ เมื่อกดปุ่ม Split Lower Part จะปรากฏขึ้นบนหน้าจอ และคีย์จะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ในที่นี้ฝั่งซ้ายคือเสียงเบส เราสามารถปรับความดังของเสียงฝั่งซ้ายได้โดยใช้ knob Lower ตอนนี้เราก็สามารถเล่นมือซ้ายและมือขวาให้เป็นเสียงที่ต่างกันได้ เราสามารถเลือกจุด Split ได้โดยการกดปุ่ม Split ค้างไว้ แล้วเลือกโน้ตบนคีย์บอร์ดที่ต้องการ ในการเลือกเสียงให้กดลูกศรลงมาเพื่อเลือก part ที่ต้องการ จากนั้นกด Enter สามารถใช้ปุ่ม Category เพื่อเลือกหมวดหมู่ของเสียงที่ต้องการ และยังสามารถกดปุ่ม Dual เพื่อเพิ่มเสียงเข้ามา ซึ่งจะทำงานในโซนของ Upper เช่นเดียวกับเสียงที่ 1 และใช้ knob Upper 2 ในการปรับ Balance นอกจากนี้เรายังสามารถตั้งค่าให้ทั้ง 3 เสียงทำงานในโซนที่ต่างกันได้ โดยการตั้งค่า Key Range ให้กดไปที่เมนู เลือก Scene Edit กด Enter เลือก Zone Edit กด Enter จากนั้นกดลูกศรลงมาจนถึงคำสั่ง Key Range พอถึงขั้นตอนนี้เราจะใช้ 3 ปุ่มแรกในการเลือก part ที่เราจะตั้งค่า โดยปุ่มแรกคือ Upper 1 Upper 2 และ Lower ในตัวอย่างนี้เราจะเริ่มกันที่ Upper 1 ตั้งค่าการทำงานให้โน้ต G5 เป็นโน้ตต่ำสุด ดังนั้นเราจะสามารถเล่น part Upper 1 ในที่นี้คือเสียงเปียโน ต่ำสุดได้ที่โน้ต G5 ไปจนถึงโน้ตสุดท้ายของคีย์บอร์ด กดปุ่มถัดไปเพื่อเลือก part Upper 2 เราจะเซตให้เริ่มทำงานที่โน้ต G3 และสิ้นสุดที่ G5 เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถเล่นเบสที่โซนนี้ สตริงที่โซนนี้ และเปียโนที่โซนนี้ได้ครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดปุ่ม Write เพื่อเซฟการตั้งค่าไว้ในซีนใดซีนหนึ่ง เพื่อเรียกโปรแกรมที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้มาใช้ในครั้งถัดไปได้อย่างรวดเร็วครับ